ว่าไงพี่เจมส์
มีพระขายองค์
พระอะไรวะ
ทองรถถัง
ทองโอ้ท้องหนาวเว้ย หนึ่งเจ็ด พ่อคูณ
สวยแชมป์
อันนี้เป็นหูขีดบองนวะ
ใช่พี่
เท่าไหร่วะเจมส์
สี่หมื่นได้ปะ
ฮะ
สี่หมื่น
ไอสัตว์สี่หมื่นได้ไง
พระมันสวย
พระมันเล่นบ้าเลยสี่ห้าหมื่นบ้าหรือเปล่า
พระมันสวยทองมันหนา
อ่ะดูหนาตรงไหน
หนา
อ่ะพระบองนวะพระสองหมื่นกว่าบาท
อืม
ทองนี่เหรออ่ะ หมื่นนึงอะหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทแต่มึงตีสี่หมื่นมึงตีอะไรของมึง เอาดีๆเจม
มามาตัวเลขก็ได้
ยี่แปด ต่อมาล้าวเลยสองหมื่นแปด
สามหมื่นเจ็ด
ควรมันก็ลงมาจากเนินแค่นิดเดียวเองอะดิ
อ้าวก็พี่ต่อหนูลึกอะ
มันไม่ได้ต่อลึกพระมันก็ตามสภาพ ไอเจมสามหมื่น อ่ะสามหมื่น
สามหมื่นไม่ได้
เฮียมันดูอ่ะดูดิสามหมื่น ดูดิอ่ะ
สามหมื่นไม่ได้พระมันสวย
กูก็ไม่ได้เถียงเนี่ยราคามันเล่นถึงเหรอได้แค่บล็อกนะวะเฉย
นะขายตัวตน
สามสิบเอ็ดอ่ะ เอาดีๆ สามสิบเอ็ด
เอาสามสิบสี่แล้วกันนะ
มันไม่ได้มันขายขาดทุนเลยสามสิบสี่ถ้ามึงซื้อไปคือขาดเลยเอาดีๆคุยมีกินอย่างเงี้ยไม่มีเอาดีๆเนี่ยสามสิบเอ็ด
มีกิน เอาสามสิบสามจบเลย
สามสิบเอ็ด
ทุนเจมมาสามสิบสองของรายพันหนึ่ง
โหไม่ค่อยอยากจะเชื่อมึงเลยเฮียทุนสามสองเอสเค
เอาจริงๆ ทุนสามสิบสองพี่ไม่เคยบังนะเนี่ย
กูไม่เคยเชื่อมึงเลย เอาดีๆได้เท่าไหร่
เอาสามสิบสามแหละ เลขสวยแล้วสามสามไง สามสามเก้าไง
เฮ้ยซื้อเอาใจ
เลขสวย
ซื้อเอาใจแม่งไม่ทีนี่
เออต้องงั้นอยู่แล้วลูกพี่
เท่าไหร่สามสาม
สามสามครับกำไรพันหนึ่ง
ได้บล็อกได้บล็อกบล็อกแล้ววะ
เดิน
ขอหมื่นกว่าบาท
เดินขาลากวันนี้กำไรพันหนึ่งผมน้ำตาจะไหล
เอาไปไปสัตว์ซื้อเยี่ยทอนมาขายกูที่ไรเรื่องดราม่าทุกทีเลย สองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีเหี้ย ตอนขายกูนี่หนังดราม่าจริงๆไอ้สัตว์ นี่กลับไปบ้านรูปปากหวานเจี๊ยบไอ้เหี้ยเชื่อกูเหรอ
โอ้โหไม่เคยมีอ่ะ
ใช่เหรอนี่แบบ
ผมไม่ใช่มูฮัมหมัดนะพี่
โอ้โห โอ้โหตายดีกว่าไป
เดี๋ยวพี่ขอบคุณครับ
เอาแต่ถ้าสวยๆเอามาซื้ออย่างเงี้ยสวยๆยังซื้ออยู่ช่วงนี้บ้าพ่อคูณอยู่มาได้เลย
ใครจะไปรู้พี่
ครับ ใครมีราคาพ่อคูณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ก้อย
ก็ส่งมาขายได้เลยขอบใจมากน้องส่งขายได้เลยครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านบนนะครับก็ ยินดีรับเช่านะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหมายเลยฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต